อยู่วะฟันเตย อู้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 ใส่งามอยู่ สำคัญนี่แหละมาแล้วครับ โอ้โหลำโลเลยตัวนี้ ลำโลเลยครับผม
โอ้ตกกินแล้วเดี๋ยวตก
พอ พอจนได้ครับ
ไงอยู่
โอ้
ตายบ่
บ่บ่ทันตายบ่ทันตาย
เหงาแล้ว
เออแต่มันเหงา
โอ้
เกือบเกือบโลเลย
กินเลือกอยู่นี่
ใส่สวยเลย
สวัสดีครับผมพันตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุหมองสุวรรณกันแล้วกันครับ มื้อนี้ก็มาพอกับทีมงานหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่าครับผม
คนสามสิบหลัง
มื้อนี้พาพี่พาน้องมา หาอยู่หากินคือเก่าครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดโฟมคือเก่าครับผม มื้อนี้มาไม้ต้นตาลอีกคือเก่าครับมื้อนี้มาซ้ำไม้เก่าครับผม หลังจากที่มาเที่ยวก่อน ก่อนปีใหม่เนาะครับก็ได้พ่อได้กินอยู่ครับมื้อนี้ก็เลยมาซ้ำเบิ่งอีกครับ มื้อนี้น้ำลงไปหลายเติบแล้วครับผม วันนี้ก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพัดเตยครับผม
สวัสดีครับปันคุณครับผม
ครับพันเดียวครับผม รายงาน
ครับวันนี้มาทีมงานชุดใหญ่เลยครับผม ผ่านดงจากวาวินมา
บ่แบ่งแบ่งกันนี่ใส่ถุง
เยี่ยมมายามอีก คือเก่าครับวันนี้
อ๋อ
มาไม้นี่อาศัยว่ามีโฮมพักครับมีโฮมอยู่โฮมเศร้าครับโฮมคอย
อ๋อดากเลย
ตรงป้ายเขา
มีผ่านอยู่น้ำไผ่ป่ะ
พี่แบดากับตรง
เดี๋ยวเราไปเบิ่งไม้กันเลยครับผม
อ๋อดากไม่
ตอนนี้เขามาก่อนปีใหม่ทางยางนี่บ่ทันแห้งแล้วครับพี่น้อง มาเที่ยวนี้น้ำแห้งแล้วครับพี่น้อง น้ำลงไปหลายเติบแล้วครับ นี่ไฟแรกของปีเลยครับพี่น้อง ไฟแรกของปีเลยครับ
ปีใดก็บอกเขา
ไฟแรกของปีหกหกเจ็ดครับผม ปีที่แล้วนี่ ปลาใหญ่หลายครับปีนี้ บ่ค่อยมีปลาใหญ่ปานใดครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งแห้งครับปีที่แล้ว
คนก็ใช้ได้ครับปีที่แล้ว
นี่เด็กหอยเพีย
ปีที่แล้วโคตรเลยดังทิ้งเลยครับ
ฮะ ใส่ไปเลยเออ
ตอนสองตอนสามเลย
อู้ไม้สวยครับพี่น้อง
มันไปทาง
ฮะ
มันไปทางอื่นไม่คือแบบ แต่ว่าปีคนละปีเนาะ
ว่าหน้ามันบกแห้งเลยเออ บัง บังไฟ ทีมงานกำลังหาเหยื่อครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ใส่เบ็ดคนละสี่สิบหลังครับผม วัดกันเลยครับว่า ไปสิมานครับมื้อนี้ ทีมงานมาครบทีมแล้วครับมื้อนี้ชุดใหญ่เลยครับ
ครับหัวหน้ายางครับ
หมายสวยแห้งพี่น้อง อืม เลือกหัวหอยที่มัน พอดีนะครับอืม ก็ว่าใส่เบ็ดพอดีนี่บ่ต้องแบ่งเลยครับหัวขนาดนี้ เป็นไม้น้ำน้ำลงกำลังพอดีเลยครับพี่น้อง นี่ครับเกี่ยวเนื้อแบบนี้ครับนี่ ง่ายๆเลยครับ การใส่กับนี่ครับ หย่อนเหยื่อลงไปให้ถึงพื้นเลยครับผม พันไว้จากสองสามรอบครับ นี่ ตอนนี้ทีมงานกำลังแยกย้ายกันใส่เบ็ดอยู่นะครับพี่น้อง หมายดีพี่พี่น้องหมายงามครับ ปลาสิกินให้บ่ บ่ทันหูครับ รอลุ้นกันยาวๆครับผม ไปเลยครับเราเราอุ้มนี่แหละครับคอนมาครับ ใส่ห่างกันประมาณสักสองสามเมตรครับผมจังมันบ่ลืมเบ็ดครับ การเลือกไม้พี่น้อง เราจะเลือกใส่ ในอุ้มแบบนี้ครับมีช่องว่างแบบนี้ครับ หย่อนลงไปเลยครับพี่น้อง หย่อนลงไปเลยครับหอดพื้นเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ พันไว้ครับสามรอบเลย สามสี่รอบแล้วครับ กะว่ามันอยู่ครับเพื่อตัวใหญ่มันกินทีเดียวบ่ดึงหนี้ครับ เรียบร้อยครับผม ครับเทคนิคง่ายๆครับผม มีโอกาสได้ตัวสูงครับ รอลุ้นมึงครับผม ครับตอนนี้เราใส่เบ็ดแล้วแล้วนะครับพี่น้อง ไม้นี่ปีที่แล้วเฮามาได้ใส่โลหลายแห้งครับแต่ว่าปีนี้ ส่งเงียบๆครับ บ่ค่อยมีปลาบ่อนเลยครับก็คือปีที่แล้วครับ จังไดก็รอลุ้นรอติดตามกันครับพี่น้องว่าสิมานบ่ครับ ไม้ต้นตาลครับอู้ต้นตาลอยู่ทางหลังครับ น้ำกำลังลงกำลังพ่อใส่นะครับ จังค่อยมาลุ้นนำกันตอนยามครับผม ครับตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่พาน้อง พยายามเบ็ดครับผม วันนี้ ใส่เบ็ดคนละสี่สิบหลังครับทั้งหมดหกคนกับสองร้อยกว่าหลังอยู่เลยพี่น้อง ลุ้นเบิ่งว่าสิหมานบ่ครับ หกคนเนาะครับใส่คนละสี่สิบหลัง ทีมงานชุดใหญ่เลยครับวันนี้ มางวดก่อนแถวนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับนี่ย่างลงไป มาแถวนี้แห้งแล้วครับ น้ำเริ่มลงไปเรื่อยๆครับ
ไปข้างล่างก่อน ข้างล่างก่อน งานฝึกก่อนแล้วค่อยยังมาแล้วพี่ยังมารถเลย
เอาลุ้นรอติดตามมึงพี่น้องมันนี้สิหมานบ่ครับ
ครับมีหลักฐานอยู่ครับ เยี่ยมนำเขาต้องฟ้าหลายใส่กินหรอก ทำยังไม่ค่อยกินหรอกก็ได้ก็ได้เพราะมันใส่กินหมดนั่น
ทีมงานชุดใหญ่ครับผม ครับมาลุ้นหลังนี้ครับผม
เสือทางไหนวะ
เห็นปะ
หาเสืออยู่ ไม่เสือเบ็ด
รุ่น รุ่นแต้มแรกครับรุ่นแต้มแรกฮึ ฮึ เป็นไงพันดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเสืออยู่
เห็นปะ เห็นปะล่ะ
เสือเบ็ด
กับไล่จากโฟมเลยไหม
ละ อู้เลย
โอ้ย ใส่ปลาเค็มครับ แต้มแรกแหกมานครับ
เป็นไรเสือ
ปลดออกเลยวะปลดปลดโฟมออกก่อนก็ได้ตัวปลดไปอย่างแล้ว มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกแหกมานครับ มันนี่ใส่ข้าวเดียวยามเลยนะครับพี่น้อง มาเดี๋ยวไปดนนะครับ เพราะว่ากว่าสิยามแล้วนะครับหลายคนนะครับ มาแล้วครับ ใส่ปลาเค็มครับ
ใส่ถุงใส่
ทุ่งเขียวเลย
ถุงเขียวใส่ถุง โอ้สบายดีอยู่
ครับรุ่นหลังนี้ก็พันเตยครับ
ก็เลย
เป็นไง
ฮึ
เห็นอยู่โอ้ ปลาคอมไม่ได้ปลาปลาไม้เนาะ ใส่ปลาไม้ปีนี้ครับปลาเบาะเออ
แล้วมันไปใส่บ่
เห็นบ่ นี่ครับปลาใส่นี่ครับ ใส่ใส่ปลาเค็มครับผม เลิกบ่
เออเออ
ทุ่งใส่วะ
ไปไปไม่ได้ถูก
ครับ ต่อเนื่องครับผม ต่อเนื่องเลยครับ ใส่ปลาเข้ม ตายยังงบสิตายแน่ว่าตายแน่ ใส่ต่อเนื่องครับ ตามหาใส่โลครับมื้อนี้ สิพอบ่ครับ
ห่วย นั่นเลย
มันกินกินตื่นปวดเอากันเลยล่ะ
เปลี่ยนดูปดเล็บเลยมันพันมันคือ
เออ มัน มันพันหากผักกระจูนะ มาแล้วครับพี่น้องสามแต้มแล้วครับ โอ้หันใจแห้งเตะพันดง
สีว่าไงเนาะ
อย่าอย่าพันต่อ นี่ สวยครับผม ใส่แดดเดียวกำลังงามๆเลยครับอืม
ทำยังไง
ครับรุ่นหลังนี้น้ำพันเตยครับผม สงสัยสิกินอีกแล้วครับหลังนี้ สายตึงๆครับ อยู่วะพันเตย อู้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 ใส่งามอยู่ สำคัญนี่แหละ ใส่งามๆครับ พูดได้บ่พันเตย ใส่งามๆครับผม เป็นได้พันดง
แล้วมันต่อใหม่พันผม
พันต่อใหม่บ่ฮะ
โอ้ลำโล
สีแล้วสีแล้วนี่
เจอลำโล
ลำโลอ่ะ นี่นี่ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย
เกือบโลเจอ
ลำโลได้ ลำโล
พันดงครับ รุ่นกับพันดงครับพี่น้อง
เออ
ปึ๊บ เป็นไง
ไงไงไงตัวนี้
ต่อเนื่องเลยครับพี่น้อง สองหลังต่อเนื่องครับ มาแล้วครับ โอ้โหลำโลเลยตัวนี้ ลำโลเลยครับผม พอ
โอ้ตกกินแล้วเดี๋ยวตก
พอจนได้ครับเอาใส่ถุงมาห้อย
เออจับมันตก
ใส่ถุงละ
ใส่ถุง
สวยงามเลยครับผม
โล
โลเลยแล้ว
โลนะ
ปวดเลย
ได้ดีเลย
อยู่ไว้
เนาะดัก
โอ้โอ้ตก เขียวมันตักเลยโอ้ตก
โอ้โห
สวยงามครับผม
สวยเป็นภาพ
มันเป็นตัวใหม่ข้างล่าง
เออเป็นตอใหม่ป่ะมาเพียตอใหม่ไหมนาย ใส่ ใส่โล่ตัวแรกของปีครับมาแล้วครับผมตัวแรกของปีหกเจ็ดครับ
ถ้าตอกไม่รอ
เออตัดเลยตัด
เดี๋ยวแกะไป
มาไปก็ เอาอีกแล้วครับหลังนี้ครับ ใส่ในอุ้มครับ
โอ้โห ตอนเหนือพันเต่าเลย เกิดอะไร เดี๋ยวใส่ดู
พอเข้าแล้วเข้ามามาถ่ายคลิปกัน
ใส่แบบ
เห็นป่ะ นี่ โอ้โหใส่ปลาเค็ม สวยครับ
โอ้
ใส่ปลาเค็มครับผม
เดือดแห้งเถอะ
ลุ้นหลังต่อไปทำกันเลยครับผม
กินเลิกบ่เตย
ครับ
ให้พ่อพ่อให้พ่อเขางานนั่นน่ะ
ลุ้นครับทีมงานนำเลยครับผม
งานอะไรเขาเนี่ย ถ้าเราเดี๋ยวเรา
ใส่อยู่ใส่
อันเดี๋ยวเดี๋ยวสอนมาอยู่
ใส่ใส่ไปห่อใส่เบ็ด
แค่นี้แหละครับนี่แหละ
บ่ โอ้กับหมอแล้วนี่ปลาพักกระชูนี่ ทำเล่นี่ใส่
มันเลิก พันดักมาท่านตายเลยพันดัก
เห็นบ่
เออลงไปเลย
เมาบ่
ลงไปทางขวาเลย
เอาปลาปลามาใส่ เอาหนังตัวอยู่หนัง
เห็นบ่เห็นบ่
ตัวเห็นไหม ตัวไปของเขาได้หรอ โอ้สาเหตุงัดใบใบใหญ่
เห็นบ่
ใส่ตัวปลา
โอ้ย
รุดแล้ว
ปล่อยเข้าหรอบ่ โอ้ย
ว่ารุดแล้ว
เห็นบ่พันดง
เอ็นทางแล้ว
ไงบ่
ไงอยู่
โอ้ บ่บ่ทันตายบ่ทันตาย
เงาแล้ว
เออแต่มันเหงา เกือบเกือบโลเลย
กินเลือกยุ่น
เอาใส่นี่เลยเอาใส่ใส่ถุงเลยนี่
เฮ็ดแล้วครับ
ใส่นี่
เออนั่นแหละเพราะหลังสุดท้ายเพราะแค่นั้นแหละมา
ใส่งามๆครับ
เขาจับปลาที่ จับพันนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ควายให้พัดเตะพยายามเป็นเป็นมือดอกอย่าถึงตั้นขา
โอ้เขาปั้นนั่น
พันไหนมันวะ
ดึงเลยเอาปลาใส่ก้อนเหนียว ปลาใส่ก้อนนี่
ปั้นคนจังไดนะคนบ่ได้เหยียบ
ใส่งามๆอยู่
เหยียบรอบบ่
เออ เรียบร้อยครับผมใส่ใหญ่มาอีกแต้มหนึ่งครับผม ลุ่นกันยาวๆครับ เห็นบ่ เป็นไงบ่ล่ะ ใส่ยกโชว์เบิ้ง งัดมาโชว์เบิ้ง ใส่ป่า โอ้พันคักพันแน่แท้
โอ้ยังไม่ตาย
ปลาเค็มปลาเค็มใส่ปลาเค็มครับ เก็บไปหมดครับ ใส่หน่อยใส่ไง พ่อเด็กกับเขา ก็จะได้มาแต่ละ โดนๆมาเถื่อ สวย
ตาตา
เก็บขึ้นมาเลย
ตาเป็นพระเอก เดี๋ยวเขาสูงกว่านี้
เอาไปถุงใส่นะ น้ำกำลังพอดีครับนี่ เอามาให้ให้พันเพี้ยถือถุงนึงวะ เออ ตั้งแต่ถนัด เวลาจกปลานี่ครับ ให้พานคุณจับขึ้นมาครับ
โอ้คือง่ายแท้
โอ้มันตายแล้วตัวนั้น <laughs> ตายแล้ว ใส่ปลาเข้มครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวมันก็ต้องเจอใส่ไงอีกแค่ละ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ
มีหลังใส่อ่ะฮีทีตัวมีแต่ลำ
ลุ้นครับลุ้นครับ หลังนี้ครับ
ฮะ
ดงกระชูครับโอ้ปลาคอโลยครับพี่น้อง คอโลยคอโลย
จะหลุดนี่นะครับ
อืม
เอาสองแต้มแล้วพี่น้อง
ครับรุ่นหลังนี้ก็พันเตยครับ
กินเลย
โอ้ตาย ใส่ปลาเค็ม
อืม เนี่ยก็นี่ก็ถือแล้ว
ใส่ต้นไฟกันเลย
ใส่ไฟตัวใส่
อืม พอดีใส่แยกไปคนละทางนะครับพันดงพันตอมใส่ไปอีกทางนะครับเลยบริยาง ไปทายทางพุ่นนะครับ
ครับมาดูผ่านเตาครับผ่านเตาวัดสีเข่งเข่ง
สายตึงครับพี่น้อง หลังนี้ บ่รู้ว่าอยู่บ่ครับ อู้ใหม่ไหม
แม่นถึงไหมบ่
มันพังงาใหม่ อยู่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 
ไงไงไปไหน
บ่ปลาเข้ม
บ่
ตายแล้วเออ
หืม
ว่าว่าแต่ตัวใหญ่
น้ำแบบสีใจเป็นตัวใหญ่ๆเนาะ
เออปลาบ่ค่อยมีตัวใหญ่ครับปีนี้พี่น้องมันจะใส่ปลาเข้ม ตัวใหญ่มีห่างๆก็คือปีที่แล้วครับ วงกระพันไหม
ปลาโดนพัน
อืม ใส่สวยๆครับ เก็บไปอีกหนึ่งแต้มครับ
เออ
มานี่มางัดแมวโอ้ใช่นะ
โอ้
ที่ใส่งามเลย
มันอยู่ทำไมมันอยู่ครับ
ปลาปลาลวงคือว่าเนาะ
ทางนี้อืม
สมกับมาทุ่งแคมทุ่งแคมดี
อืม
มาปองกันแคมปันแคมเนาะ
ไปก่อน
ถ้าดาได้เขาให้เกิดได้ตรงหน้าตากระจูดแน่นอนเห็นบ่
อู้
ฮะ เกิดบ่
ช่วงท้ายแล้วครับผม เหลือประมาณ สิบห้าสิบหกหลังเลยแล้วครับ วันนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับ บ่ได้ถ่ายทุกช็อตนะครับเพราะว่าใส่ไปคนละทางนะครับ ใส่อยู่ใส่แน่นี่ ฮัตตาอยู่ใส่แน่เบียด ทั้งพุ่นดิ พยายามไปนำกันเลยเหรอ บรรยากาศดีครับบ่ค่อยฮ้อนปานใดครับ ปีนี้มีแต่ปลาคอใหม่ บ่ค่อยใหญ่ครับผม ปลาคอเบาะใหม่ ตัวใหญ่ก็ได้อยู่สองแต้มนะครับ แต่ว่าพันดงก็ได้หลายอยู่นะครับ แต่ถ้าไปเบิ่งผลงานรวมๆอยู่รถครับ ลุ้นกันช่วงท้ายอีกครับ ใช้เบ็ด นี่ห้อยลงนี่
มีพันจังสิ
ครับรุ่นหลังนี้ก็พันคูณครับ
เดี๋ยว คือพันจังสิ
เห็นปะ
อืม กูไปมัดจังได๋
ไปเบิ่งดีๆ มันถือไล่มันไหม เออนั่นนะเออนั่นนะ
ใจหาย แม่นบ่
ครับ ถึกอยู่ถึกอยู่ถึกอยู่
ทุกเอาเอาเอา
ขอหน่อยครับ ใส่ปลาเค็มครับ พอเดี๋ยวบนันแต่เนี่ยมาใส่ปลาบ่อน
อืม
ระวังหลุดระวังหลุดระวังหลุด
อยู่
อ้าวเรียบร้อยครับ ใส่ปลาเค็มครับใส่โชว์บัง พี่มิตรใส่นี่เลยครับ ครับตอนนี้เขากับกู้เบ็ดแล้วแล้วครับพี่น้อง ถือว่าหมานเติบอยู่นะครับแต่มันไม่ค่อยมีตัวใหญ่ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมๆอยู่รถเลยครับผม
เราจะของมักที่
โอ้ยลำโล ลำโลอยู่นี่
เพราะนั้นเราจะของมักที่
ครับ ตอนนี้เราก็ กู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง
ปลาตัวใหญ่หยาทมมาเลย
ผล ผลงานมือนี้ก็ ถือว่าหมานอยู่นะครับแต่มันตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ตัวใหญ่หลายหยาทม เทินกันนี้
ตัวใหญ่ได้สองแต้มนะครับ มีแต่รุ่นปลาแดดเดียวนะครับมันนี้ก็
เออว่าแต่มันอยู่ตรงไหน
พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับพี่น้อง
ไปเลยจากมากไก
หมานอยู่นะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube
บ่มีเวลาเฮ็ด
ทางเพจหากินเลาะทุ่ง
ไปได้พี่เลยเนาะ
ให้พันต่อกับทีมงานนำแนกันแล้วกันครับผม คลิปแรกของปีก็ถือว่าหมานอยู่นะครับเข้ามาแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพันต่อหากินเลาะทุ่งกับทีมงานขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ